ข้อมหลังว่ะพ like ี่อดถามยืนยันนะครับว่าตัวเองไม่ได้ทำครับเย็นใจเย็นใจเย็นใจเดี๋ยวได้คุยแน่นอนพี่ยืนยันไหยครับพี่พี่ยืนยันไหมครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับที่ผ่านมาไปไหนมาครับพี่ที่ผ่านมาพี่ไปไหนมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตำรวจทำสืบประมาณนะครับเขาเคยมาเล่าอะไรให้เราฟังไหมเรื่องที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาเขาไปอยู่ที่ไหนครอบครัวรู้ไหมครับรแนะนมาำยังไงบ้างครับพัดเปนเราะเขาทำแ่ม่ผู้ชาย่อว่าจะถามอะไรกันหนักหนาลูกโดไปถามแล้ววันเกิดเหตุเขาอยู่กับคุณแม่ตลอดไหครับเราไม่ไอยเราไมี้ครับาเปอยู่้าเดี๋ยวป้าล้มเดี๋ยวป้าล้มเขาให้เดินป้าเดินอะไรตัดสินใจให้ทำให้เข้ามา ติดต่อเขามอบตัวเพิ่งรู้ว่าโดนหมายจับก็เลยมามอบตัวนี้เพิ่งรู้ว่าไหนครับพี่วันนี้ครับกั้องยังไงบ้างในเรื่องอ๋อไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับเพราะว่าเขาเลี้ยงปลาอยู่อยู่ที่บ่อตลอดครับไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำเดี๋ยวเดี๋ยวรอทางผู้กับนิดนึงเดี๋ยวขอให้เจ้าที่ครับเจ้าที่คนที่ครับ ยืนยันนะครับตอนนี้เจอรถแล้วอ่ะพี่ตอนนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องเลครับสลุดแล้วเกี่ยวข้องกับที่หายได้ไ็นคับเรื่องงานครับเอย่าแสดงความดุสุดไหมพี่พูดแค่พูดดนิเดียวพี่อยากแสดงความดุสุดใจเลยครับพี่พี่พูดได้เลยพี่ข้างหลังข้างหลังหลัง ตอนที่มาสู่ที่ยืนยันสิ่งนั้นว่าที่ไม่เกี่ยวข้องยังยืนยันคำเดิมไหมครับดูถ่ายร่างนี่ยืนยันคำเดิมว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเราลองแผ่พระเราลองแผ่นพระแล้วอีกสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องในที่ที่เราบังใจนะบังใจนะพี่ออดพี่ออดไม่ได้ลงมือหรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมือถืออะไรครับที่ผ่านมาเราเคยมีความขัดแย้งอะไรกับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไหมฮะ ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยครับอย่างที่ประสบโชคทคเ็ที่ครับไม่เกี่ยวต้องกับที่เราไมครับเรามีปัญหาเรื่องแพลนไหมครับพี่ไม่ครับกเคือยืนยักว่าไม่เกี่ยวข้องกับที่ประสบโชคเลยเนาะมาสดความดนที่ไหนครับพี่มาครับมาครับครับมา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 ครับไปกันนะครับไปออกไปครับ